ตลาดเสื้อผ้ามันเกิดมากๆแล้วมันจะทำให้เราขายได้ไหม
อืม ตอนที่เปิดแบรนด์ไม่มียอดนะถูกไหมครับ
ไม่มียอดแน่นอนฮะ
ไม่มียอดเหนื่อยด้วยคู่แข่งก็สูงด้วย
บอกเลยครับว่าเจ็บหนักมากๆเส้นทางไม่ได้โรยด้วยดอกด้วยกลีบกุหลาบฉะนั้นเราโฟกัสกลุ่มตลาดที่เราต้องการเนี่ยครับ
ค่ะ
60 ล้านคน
อืม
70 ล้านคนมันก็จะมีสัก
อืม
10% หรือ 5% 1% มาเป็นลูกค้าเราสิถ้าเราแบบไปมัวแต่มองว่าโฟกัสเรื่องของกลุ่มลูกค้าที่เขาชอบซื้อของถูกอ่ะ
ครับ อืมอืม ค่ะ
เราจะทำอะไรไม่ได้เลยอะ กระหน่ำมากๆ ตัวนี้ครับมันจะมีความแบบพรีเมียมนะฮะกางเกงหนึ่งตัวของเรานะฮะลูกค้าไม่ถึงแบบพันฮะ
เจอจุดที่ทำให้ก้าวกระโดดไหมครับ
เจอครับพอเราแบบสามารถดึงสองสิ่งฮะให้มันมา
ครับ
blend รวมกันได้เมื่อไหร่ปุ๊บนะฮะคนดูคนซื้อลูกค้าเขาจะเชื่อในเรา
ครับ อืม อืม จุดเริ่มต้นนี้คือ 8,000 บาท
จุดเริ่มต้นคือ 8,000 บาทแต่ถึงหลัก7หลัก
ครับ 7หลักใน1 เดือน
ใน 1 เดือน
REEZLIVE The Lesson Podcast ขอต้อนรับสู่ REEZLIVE The Lesson Podcast อยู่กับพี่จูนวรัญญาคงดำเนินครับผู้ก่อตั้งแบรนด์ REEZLIVE ยกระดับการไลฟ์ให้ธุรกิจของคุณครับด้วย Live Solution Podcast นี้จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทำธุรกิจและต้องการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์อย่างแท้จริงครับและใน EP นี้เราจะมาถอดบทเรียนจากผู้ชายเลือดนักสู้กระโดดเข้าสู่ธุรกิจสินค้าแฟชั่นชายท่ามกลางสินค้าทะลักจากจีนอะไรคือสูตรสำเร็จของเขาด้วยเงินลงทุน 8,000 บาทสู่ยอดขายหลักล้านบาทเขาอยู่กับเราแล้วคุณบอสอภิวัฒน์เจ้าของแบรนด์ Wednesday Men
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับคุณบอสครับ ครับวันนี้เราจะมาถอดบทเรียนจากธุรกิจของคุณบอสกันนะครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นเลยครับจุนอยากทราบว่าคุณบอสอะครับ เริ่มธุรกิจแบรนด์ Wednesday Men นะครับได้ยังไงครับ
จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Wednesday Men นะครับคือของผมเองเนี่ยเมื่อก่อนเคยทำธุรกิจมาหลายธุรกิจเนาะ
ครับ ครับ
นะครับก็จะเปิดธุรกิจสปาธุรกิจเป็นออฟไลน์แล้วพอมาเจอพายุตอนช่วงโควิด นะครับหลายๆคนผมก็มั่นใจว่าคงจะกระทบเยอะนะครับก็คือแบบขายบ้านขายรถอะไรเงี้ยเอาเงินเก่ามาใช้บ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ครับ อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเราก็เหมือนแบบต้องทำตัวเองให้อยู่ยังไงก็เลยแบบขายแบรนด์ออกไปขาย
อืมอืมอืม ครับ
หุ้นส่วนนะครับขายหุ้นของตัวเอง
ขายแบรนด์ที่สร้างมาออกไปเหรอครับโอ้
ขายแบรนด์ที่สร้างมาออกไปคือรู้ไหมครับว่าชั่วโมงนั้นคือผมแบบมันเหมือนคนอกหัก
ครับ อืมอืม
feeling ที่เราต้องขายแบรนด์ของเราเองที่เราสร้างมากับมือตั้งแต่แบบปลูกเมล็ดพันธุ์อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็หยุดทำธุรกิจไปช่วงนึงแล้วก็มีช่วงนึงที่ก็จะมีบริษัทจีนนะครับที่อยู่ในไทย
อืม อ่า
บริษัทจีนที่อยู่ในไทยเขาก็เหมือนเขาไลฟ์มาแล้วแหละช่วงนั้นเทรนด์ไลฟ์กำลังมา
ครับ อืมอืมอืม ครับ
บริษัทเนี่ยก็เหมือนแบบดึงตัวผม
อืม
เข้าไป
ให้ไปช่วยไลฟ์เหรอครับ
ให้ไปช่วยใช่ผมก็เฮ้ยผมจะทำยังไง
อ่า
ผมไม่เคยไลฟ์เลยในชีวิตปกติผม
ครับ
งานคู่ของผมก็จะมีแบบรับถ่ายแบบรับถ่ายละครรับถ่ายโฆษณาไปอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบพอผมไปเริ่มไลฟ์อะไรเงี้ยก็จะมีทีมนะครับคอย support คอยเริ่มไลฟ์กับผมก่อนผมก็เอ๊ะลองพูดดูลองทำดูอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็สนุกดีนะครับพอก็สนุกดีก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆพอไลฟ์ไปเรื่อยๆแล้วเหมือนแบบอาจจะจังหวะแบบเพื่อนผมมีโรงงานอยู่แล้วโรงงานเย็บผ้าอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วผมรู้สึกว่าผมก็ชอบแต่งตัวอยู่แล้วเพื่อนผมก็ชอบแต่งตัวอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เราก็ไลฟ์ได้แล้วไลฟ์เป็นแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยเอ๊ะลองมาคุยกันดีไหม
ครับ อืม
ว่าตอนเนี้ยคือหลายๆคนมันก็ไลฟ์เนาะหลายๆคนเขาก็ไลฟ์กันแล้วก็เขาก็ได้ยอดกันเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วช่วงนั้นมันยังแบบไม่ได้เกิดขนาดนี้ใช่ไหมครับช่วงที่
อืม ครับ อืมอืม
TikTok คนเข้ามาไลฟ์คนแรกๆฮะยังแบบ
ครับก็น่าจะ2 ปีที่แล้วไหมครับ
2 ปี3ปีที่แล้วก็
2 ปีที่แล้ว
เริ่มมีการคุยกันพอคุยกันเสร็จปุ๊บก็เลยแบบผมก็
อืม
ก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
งั้นเราก็เลยเริ่มมาทำกันเลยดีกว่า
ครับ
นะครับพอเริ่มมาทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เราลงทุน ด้วยแค่เงิน8,000 บาทตอนนั้นที่ผมทำแบรนด์แรกๆอะครับก็เหนื่อยกันมากคือต้องแบกของกันเองไปดูไปแบบคุยกับซัพพลายเออร์ผ้ากันเองหรือแบบ
อืมอืม ครับ อืมอืม
แม้ขึ้นสตูดิโอหรือทำสตูดิโอครับมันก็ต้องทำด้วยกันเองอะฮะมันยังแบบใช้ทรัพยากรพนักงานยังมีไม่เยอะตอนนี้มีแค่ผมมีหุ้นส่วนผม1คนนะฮะแล้วก็มีพนักงาน1คน
ครับ อืมอืมอืม ครับ ครับ ครับ
ที่เป็นของ Wednesday Men นะครับก็เหนื่อยครับเหนื่อยจนท้อบอกว่าเฮ้ยมันช่วงแรกนะครับช่วงแรกอะไรเงี้ย
ครับ อืม
มันจะ ไปได้ขนาดไหนดีมันจะไปได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยทำไมมันแล้วก็
อืม
ผมก็มองเนาะว่า ตลาดเสื้อผ้ามันเกิดมากๆมันเกิดมากๆแล้วมันจะทำให้เราขายได้ไหมยอดขายตอนแรกอะครับยอดขายตอนแรกวันแรก2วันแรกอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้อู้ฟู่อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ ครับ
เราก็จะรู้สึกท้อแล้วว่ามันมาผิดจุดหรือเปล่า
ครับ อืมอืม
บวกกับประสบการณ์ที่เราเคยเจอ
ครับ
ใช่ไหมครับมันก็จะสะสมเป็นความกลัว
อืมอืม
ใช่ไหมครับแต่พอเราได้นอนตื่นมาใหม่เต็มที่นะครับผมอาจจะเป็นคน
ครับ
alert มั้ง
กำลังจะถามเลยว่าอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้เฮ้ยเราล้มแล้วยังไม่ทันล้มเนาะแต่ว่ารู้สึกท้อมากๆเหนื่อยมากๆอะครับแล้วอะไรเป็นจุดที่ทำให้ขึ้นมาใหม่อีกรอบอ๋อสรุปคือการนอนใช่ไหมครับ
อืม อืม คือ basic เลยเอาง่ายๆเอาแบบใกล้ตัวก่อนละกัน
อ่ะ ครับ
ถ้าเป็นแบบจุดที่มันให้เรา recharge เต็มที่อ่ะ
ครับ
คือคนเราเวลาเหนื่อยอ่ะชอบคิดไปเยอะนู่นนี่นั่นก่อนแต่จริงๆแล้วแค่น่าเหนื่อย
อืมอืมอืม อืม
นะครับเหนื่อยมากๆก็แค่ร้องไห้ออกมาหรือก็แค่หาคนปรึกษาหรือก็แค่พักผ่อนนอนแล้วตื่นมาใหม่หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามองข้างหลังก็ได้มองข้างหลังของผมคือครอบครัว
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
คือเราต้องดูแลใครบ้าง
ครับ
เราต้องมีหน้าที่อะไรบ้าง
อืม
มันก็จะเป็นแรงพุชของผม
อืม
เมื่อก่อนอย่างที่ผมบอกผมก็จะกลัวใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ผมมานั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าเราอาศัยความกลัวเรื่อยๆอ่ะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ทำอะไรสักทีหนึ่ง
ครับ อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับก็เลยแบบ ตัดความกลัวออกให้หมด
ครับตอนที่เปิดแบรนด์ไม่มียอดนะถูกไหมครับ
ไม่มียอดแน่นอนฮะ
ไม่มียอดเหนื่อยด้วยคู่แข่งก็สูงด้วยครับคุณบอส
มากครับ
เราอ่ะจะไปอยู่ในตลาดเสื้อผ้าผู้ชายเนาะเสื้อผ้าแฟชั่น
ครับ ครับ
อะไรที่เป็นจุดเด่นหรือจุดขายของแบรนด์คุณบอสครับ
จริงๆแล้วเสื้อผ้าของผมของแบรนด์
ครับ
Wednesday Men เนี่ยครับจะสังเกตได้ว่าตัวตนของแบรนด์เนี่ยจะเป็นโทนเรียบ
อืมอืม
โทนเรียบหมดเลยครับจะไม่มีแบบลวดลายต่างๆอะไรมานะครับจะเป็นแบบทางแนวของคนทำงาน casual นะครับแต่ตัวตนจริงๆของเราอะครับผมมองว่ามันคือตัวเรา
ครับ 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 ครับ
นะครับตัวเรา branding บางทีคนชอบมองแค่ในเรื่องของเสื้อผ้า
อืมอืมอืมครับ
นะครับเสื้อผ้าทั่วไปมันอยู่กับใครมันก็คือมันก็เหมือนกันหมด
อืม ครับ
แต่เราต้องมองด้วยครับว่าคือตัวเราก็คือสามารถเป็น branding ได้
อ่าครับ
ฉะนั้นลองเอาตัวเราเนี่ยครับกับเสื้อผ้ากับสิ่งของที่มีฮะมาผนวกรวมกันดู
อืม
นะครับมันก็จะกลายเป็น branding ภายใต้ตัวตนของเรา
ครับหลังจากที่เราดึงสองอย่างนี้ครับเข้ามาร่วมกันนะครับ
ครับ
เจอจุดที่ทำให้ ก้าวกระโดดไหมครับ
เจอครับคือพอเราแบบสามารถดึงสองสิ่งฮะให้มันมา
ครับ
blend รวมกันได้เมื่อไหร่ปุ๊บนะฮะคนดูคนซื้อลูกค้าเขาจะเชื่อในเรา
ครับ อืม อืม ครับ
เราต้องเชื่อในแบรนด์ของเราก่อนเราต้องเชื่อในตัวตนของเราก่อนผมมองอย่างนี้ถ้าเราไม่เชื่อในแบรนด์ของเราหรือเราไม่เชื่อในตัวตนของเรา
อืม ครับ ครับ
ลูกค้าที่เขามองยุคนี้เนาะเขาจะไม่เชื่อเลยเด็ดขาด
อืมอืม อืมอืม
นะครับมันจะดูออก
อืม
พอเราผนวกเข้าด้วยกันได้แล้วนะครับ
ครับ
สิ่งจากนั้นนะครับมันเกิดพลัง
อืม
พอมันเกิดพลังเสร็จปุ๊บ energy ของการไลฟ์ energy ของการดึงคนมันมาเต็มที่แล้วคนดูก็เชื่อ
ครับ ครับ
คนดูก็ support พอคนดู support แล้วช่วงจังหวะนั้นนะครับมันเป็น turning point ละ
อืม
คือเดือนหนึ่งมันจากกราฟตอนแรกมันเป็นอย่างนี้
พุ่งสูงสุดเท่าไหร่ครับ
มันกระเด้งขึ้นเลยครับก็แตะหลักล้านเลยทันที
เท่าไหร่ครับ โอ้ โอเคก็คือมาจากการไลฟ์ถูกต้องไหมครับ
ใช่ จากการไลฟ์
โอเค
แบรนด์นี้คือออนไลน์ล้วนๆแล้วเริ่มแรกของเราคือจากการไลฟ์เลยครับไลฟ์ง่ายๆเลย
ครับ อืม
ผมไลฟ์ด้วยโทรศัพท์มือถือ
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง
สามเครื่อง
สามเครื่องพร้อมกันนะครับ
สามเครื่องผมใช้ใช่ครับผมใช้ Account ของผมเอง Account ของหุ้นส่วนเองแล้วก็ Account ของแบรนด์
ครับ อืม
ตั้งขึ้น3เครื่อง
ครับ
ใช่ครับ
แล้วสามเครื่องตะกร้าเดียวกัน
ตะกร้าเดียวกัน
อ่าโอเคก็คือทำหนึ่งครั้งได้สามคูณสาม
ครับ ทำหนึ่งครั้งได้คูณ3
โอเค
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าสิ่งที่ทางคุณบอสแนะนำเพื่อนๆผู้ฟังเนาะ
ครับ
ก็คือการทำ personal branding ถ้าเกิดฟังให้ชัดก็คือคำว่า
ครับผม
personal branding
ครับ
ซึ่งเอาตัวตนทางคุณบอสรวมกับแบรนด์และก็เสื้อผ้าที่ตัดเย็บออกมาเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นนี้คือ 8,000 บาท
จุดเริ่มต้นคือ 8,000 บาทแต่ถึงหลัก7หลัก
ครับ 7หลักใน1 เดือน
ใน1 เดือน
คราวนี้ครับถ้าเรื่องดีๆอย่างเงี้ยจนว่าคนฟังก็อาจจะแบบเฮ้ย มันโลกสวยหรือเปล่า
เออใช่ไหมฮะ
มีปัญหาอะไรไหมครับแบบปัญหาทีมงานปัญหาส่งของปัญหาลูกค้าคืนของอะไรครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
บอกเลยครับว่าเจ็บหนักมากๆ
อ่า
คืออย่างที่แบบ
ครับ
basic เลย นะครับคือเส้นทางไม่ได้โรยด้วยดอกด้วยกลีบกุหลาบ
ครับ
นะครับมันข้างหลังบ้านนี่คือแบบ มีเครียดมากๆก็มีปัญหาตอนแรกของเราเลยครับคือผลิตไม่ทัน
อืม อืมอืมอืม
เพราะด้วยความที่ทรัพยากรเรามีน้อย
เพราะมันเด้งอย่างนี้นะ
ใช่เพราะมันเด้งเราไม่รู้เหมือนกันมันจะเด้งไงครับเราก็ไม่ได้เตรียมทรัพยากรเยอะ
อันนี้ปัญหาคนรวยแล้วนะครับคุณบอส
เออสาธุครับขอบคุณครับก็คือเป็นปัญหาผลิตไม่ทันแล้วก็เลยมีการคุยกันว่าเอ้ยงั้นเราต้องเพิ่มทรัพยากรแล้วกำลังการผลิตแล้วผ่านไป6เดือนนะครับก็เลยคิดว่ามันเริ่มโตขึ้นจริงๆแล้ว
ครับ ครับ กำลังการผลิตนะครับ อืม ครับ
ก็เลยเปิดโรงงานเลยครับ
อืมตอนนี้เป็นโรงงานแล้วนะครับ
จากตอนแรกใช่เป็นโรงงานครับตอนนี้เป็นโรงงานแล้วครับจากเป็น
ครับ
จ้างให้เขาผลิต
ครับ
ก็มาเปิดเป็น
โรงงานเองครับ
โรงงาน ใช่ครับใช่ครับโรงงานขนาดย่อยแล้วก็พอผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆ8เดือน1ปีอะไรเงี้ยครับ
ครับ โอเค ครับ
ก็เริ่มมีบริษัทนะครับเริ่มมีบริษัททีมก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็มี feedback จากลูกค้าใช่ไหมว่าอยากมาลองจริงๆบ้างจังอะไรครับอยากมาลองจริงๆบ้างจังมีหน้าร้านให้ไหม
ครับ ครับ
เนี่ยครับก็เราก็เลยเป็นที่มาของเปิด store หน้าร้านแล้วก็บวกกับตัดสูทไปด้วยเลย
ครับ โอเคตอนนี้มีหน้าร้านอยู่กี่ที่ครับ
ใช่ ตอนนี้มีหน้าร้านอยู่หนึ่งที่ที่
ที่ไหนครับเจ
จุฬาบรรทัดทองครับใครไปแบบบรรทัดทองนะไปทานข้าวอะไรเงี้ยหรือแบบไปแถวจุฬาก็สามารถไปแวะที่ร้านได้อยู่สวนหลวงสแควร์แล้วก็กำลังจะเอาเข้าอีกสาขา2เขาเอาเข้าเซ็นทรัลครับ
เออ ครับ โอ้ อืม ครับโอเคเซ็นทรัลสาขาอะไรครับ
ใช่ สาขาแรกคือเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยครับ
จาก 8,000 บาทนะครับ
เลย ครับ
แล้วก็มาถึงยอดขายหลักล้านต่อเดือน
ครับ
ต่อเนื่องกันครับจนสร้างโรงงานได้
ครับ
เปิดหน้าร้านได้
ครับ
แล้วก็กำลังจะขยายสาขาอะไรที่เป็นเคล็ดลับของคุณบอสที่ทำให้เกิดจุดพลิกตรงนี้ครับ
เราทำไม่หยุดเราทำอย่างสม่ำเสมอนะครับทำอย่างสม่ำเสมอทำเรื่อยๆแล้วก็
ครับ อืม
เทคนิคของผมเวลาผมไลฟ์ตอนแรกๆครับเราจะไม่เน้นขายสินค้า
อืม ครับ
จ๋ามีเรื่องตลกมีเรื่องเล่าขำๆอะไรเงี้ย
อ่า โอเคครับ
ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองหรือแบบเรื่องแบบ
ครับ
เขาเรียกเรื่อง crazy crazy อะไรเงี้ย
เหมือนคุยกับเพื่อนเนาะเหมือนคุยกับเพื่อนครับ
มันคุยกับเพื่อน ลูกค้าเขาไม่ต้องการแบบไป hard sell ใส่เขาอะนึกออกไหมฮะฉะนั้นทำไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเราคุยกับเพื่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึก
อ่าอ่าอ่า อืม
relax แต่ว่าในระหว่างที่คุยกับเพื่อนก็ต้องมีแบบสอดแทรกความเป็นเอ้ย
ครับ
อะไรเงี้ย detail ของรายละเอียด
ครับเป็น detail ของเสื้อ
pain point ต่างๆนะครับคนส่วนใหญ่เวลาเขาซื้อเขาซื้อ
ครับ ครับ
pain point ด้วย
ครับ
2ก็คือซื้อแบบว่าภาพลักษณ์ของแบรนด์ด้วยหรือว่าเวลาใส่แล้วดูดีไหม
ครับ ครับ
นะครับถ้าเกิดใส่แล้วดูดีคือเขาก็ซื้ออยู่แล้ว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อธิบายเรื่องของรายละเอียดของเนื้อผ้าไปประมาณนั้น
ครับ โอเค คู่แข่งต้องเยอะแน่นอน
เยอะมากครับ
เพราะว่าแฟชั่นผู้ชายสไตล์แบบนี้ครับเพียบ
ใช่ ใช่เยอะ
ทำยังไงครับ วางกลยุทธ์ตัวเองยังไงครับ
ก็ ก็จริงๆแล้วผมขอบอกตรงๆเนาะ
เออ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 
<laughs> คือแบรนด์ผมเนี่ยไม่ได้มีการมานั่งวาง
ครับ
strategy หรือกลยุทธ์อะไรมากมายเลยท
อืมอืมอืมี่
ผมบอกเลยว่าทุกอย่าง back กลับมาให้มันดูเป็น natural ที่สุด
ครับ
ให้มันดูเป็นเราที่สุด
อืมอืม
ให้มันดูเป็นแบรนด์เราที่เราตั้งใจที่สุด
ครับ
หนึ่งผมเป็นคนชอบ ใส่เสื้อผ้าที่ plain tone
อืมอืม
หุ้นส่วนผมชอบใส่เสื้อผ้าเป็น plain tone
ครับ
ผมเป็นคนใส่เสื้อผ้าพวกลวดลายหรือแบบลายตารางลายเส้นอะไรเงี้ยไม่ขึ้นใช่ไหมครับเรามองตัวนี้ก่อนเนาะ
อืมอืม ครับอืม
ฉะนั้นเราเป็นตัวแบบให้เขาเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่
เหมือนคุณบอสเป็นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนั้นเลยแล้วก็คุณบอสเอาตัวเอง
อืม
เอาจาก pain point ตัวเอง
อืม
แล้วส่งมอบสิ่งที่ดีให้กับลูกค้า
หลายๆคนเขาก็ยังนึกภาพไม่ออกในการแต่งตัวเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นพลัง
อืมอืมอืม เออเป็นต้นแบบนะเป็นต้นแบบของการแต่งตัวครับ
เป็นต้นแบบเป็นต้นแบบเป็นต้นแบบให้เขาด้วยแล้วเงี้ยพอมันถูกจริตตรงนี้คนก็เลยแบบ
ครับ
support
ครับ
ใช่ส่วนใหญ่เวลาผมไลฟ์เนี่ยลูกค้าก็จะมีถามว่าลอง match เสื้อนี้ให้ดูหน่อยลอง match ชุดนี้ให้ดูหน่อยนี้บ่อยมากๆฉะนั้นหมายความว่าเอ้ยเขาก็ต้องอยากเห็น
อืมอืมอืม ครับ ครับ
look สิ่งที่เขา ไม่เคยแต่ง
อืมอืม
ดูอย่างเช่นสีเหมือนกันครับเมื่อก่อนผมก็จะแต่งในเรื่องของสีแบบ
อืม
safe safe ตัวเองคือ
ครับ
สีดำสีขาวสีเทาขาวเทาดำกรม
ครับ อืมอืม
safe safe แต่ลองดูแบบฉีกกฎเป็นสีอื่นๆดูบ้าง match สีอื่นๆดูบ้างอย่างนี้ครับมันก็
อืม อืม
match ได้
ครับ
ลูกค้าก็เชื่อ
คราวนี้ครับ คนซื้ออะครับหรือกลุ่มลูกค้าคุณบอสอะครับเทียบราคาไหมครับ
หนึ่งเทียบราคาอยู่แล้วครับ
แล้วคุณบอสทำไง
เป็นเรื่องปกติคนจะชอบเทียบราคาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็มันก็มีลูกค้าสองกลุ่มนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มที่แบบ
อืมอืม
support เราก็มีจริงๆหรือเป็นกลุ่มที่แบบเหมือนแบบยังยึดมั่นในสินค้าของไทย
ครับ อืม อืมอืม
แต่ว่าก็ยังสู้ราคาได้นะครับชอบเพราะเราคนมันชอบไปแล้วอะฮะนึกออกไหมฮะคนชอบสินค้านั้นไปแล้วคนชอบตัวตนของแบรนด์ไปแล้วนะฮะ
ครับ ครับ อืม
เขาก็จะรู้สึกว่าต้องการ support ไปเรื่อยก็จะมีกลุ่มคนแบบเนี้ยในการ
ครับ
support ของสินค้าของไทยอยู่
ครับ
ก็จะมีกลุ่มคนหนึ่งที่เขาชอบซื้อเสื้อผ้าราคาถูกจะอะไรก็ได้แต่ขอให้ถูกไว้ก่อนก็ไปบุกตลาดจีน
อืม อืม ครับ อ่าโอเคเข้าใจคนละ target group นะ
ครับ ใช่ ผมก็เลยมองว่างั้นแสดงว่ากลุ่มลูกค้าคนเนี้ยไม่ใช่กลุ่มลูกค้าของเรา
ครับ
ไม่ต้องไปสนใจมาก
อืม
นะครับไม่ต้องไปสนใจมากไม่งั้นถ้าเกิดเรามัวสนใจมากเราจะเครียดเราเครียดเสร็จปุ๊บมันจะกลับกลายมาเป็นความกลัวกลัวเสร็จปุ๊บมันทำให้เราทำงานไม่เต็มที่
โอเค
ฉะนั้นเราโฟกัสกลุ่มตลาดที่เราต้องการเนี่ยครับ
ครับ
60 ล้านคน70
อืม
ล้านคนมันก็จะมีสัก
อืม
10% หรือ 5% 1% มาเป็นลูกค้าเราสิ
ครับ อืมอืม
ถ้าเราแบบเป็นมัวแต่มองว่า โฟกัสเรื่องของกลุ่มลูกค้าที่เขาชอบซื้อของถูกอ่ะ
ครับ
เราจะทำอะไรไม่ได้เลยครับ ขอต้อนรับนะครับช่วงแบรนด์ไปไกลมากจ้ากระหน่ำมากๆวันนี้วันอังคารนะเนี่ยใครที่ชอบแต่งตัวแนวสไตล์อังกฤษหรือว่าเป็นสไตล์หนุ่มแบบเกาหลีอย่างเงี้ยตัวเนี้ยครับมันจะมีความแบบพรีเมียมนะฮะ
ยอดขายอะครับมันมีช่วงไหนที่เป็นยอดตกไหมครับ
อื้อหือ ปกติของคนทำธุรกิจเลยครับ
ครับ
ช่วงโควิดผ่านมาแรกๆ2ปี 3 ปีเนาะแล้วก็ support TikTok ก็จะมา
ครับ อืมอืม อืม
support บูมมากๆยอดขายมันโตอยู่แล้วฮะเพราะว่า
ครับ อืม
พ่อค้าแม่ค้านะครับคนทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
ยังน้อยอยู่ใช่ไหมครับยังน้อยอยู่ในตลาดออนไลน์นะผมพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
คนหลังๆพอเห็นว่าตลาดออนไลน์เริ่มบูมก็เริ่มเข้ามากันเยอะแล้ว
อืมอืม
นะครับเริ่มเข้ามาเยอะซัพพลายเออร์มันเยอะขึ้นคนทำแบรนด์มันเยอะขึ้นพ่อค้าแม่ค้าเยอะขึ้นฉะนั้นการแข่งขันมันเยอะขึ้นเพราะการแข่งขันมันเยอะขึ้นครับในตลาดไลฟ์หรือตลาดออนไลน์ฮะ
ครับ อืม อืม อืม
มันทำให้
ยอดขายลง
ยอดขายของทุกคนน่ะตกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ครับอืมอืม
อันนี้คือหนึ่งเรื่องเรื่องที่สองคือคนเมื่อก่อนอาจจะอึดอัดในเรื่องของ ไปไหนไม่ค่อยได้หรือซื้อของออนไลน์จนติดซื้อของออนไลน์ใช่ไหมครับแล้วก็พอช่วงหลังๆเนี่ยก็ออกมาช้อปปิ้งกันมากขึ้น
อ่า ครับ ครับ
อันนี้ก็จะคือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งหลักเหมือนกันว่าที่มันลงก็เพราะว่าพฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อืม ครับ แล้วเราแก้ยังไงครับยิง ad หรือเปล่าครับหรือว่าให้ influ มาแบบปักตะกร้าช่วยหรือเปล่า
จริงๆแล้ว Affiliate นะครับเราก็มีทำมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
ครับ
ใช่เรามีทำมาตั้งแต่ตอนTikTok เขาจะ support ในเรื่องของ Affiliate อยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็จะ ให้เปอร์เซ็นต์ของพันธมิตรของเรา
ครับ
นะครับอยู่แล้วเนี่ยครับก็มีผลนะผมว่ามีผลคือหนึ่งเลยมันทำให้สินค้าของเราครับไปอยู่กับอีกกลุ่มบุคคลที่เป็น
อืม ครับ
personal branding ของอีกคนหนึ่งเข้าไปแต่ก็ยังเป็นมีความเป็น
อืมอืม
Wednesday Men อยู่
อืม
นะครับก็10คน20คน100คนพันคนอย่างนี้มันก็ช่วยกระจายได้มากขึ้นอันนี้ก็ดีครับ
ครับ
ใช่แล้วก็การใช้ influ นะครับ
ครับ
ไปโปรโมทข้างนอกก็ดีเหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าเราจะได้เป็นกลุ่มลูกค้าจากที่ของเขามาด้วย
อ่าก็คือเป็น
ใช่ครับ
affiliate แล้วก็ให้ influ ช่วยโปรโมทนะครับแล้วยิง
ครับ
ad ด้วยไหมครับ
ยิง ad คือสมัยตอนแรกๆครับผมจะไม่ได้ยิง ad เลย
ครับเริ่มต้นใช่ไหมครับเริ่มต้น
เริ่มต้นผมไม่ยิง ad เลยครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ล่ะครับมีไหมครับ
ตอนนี้มี ad มีบ้าง
มี ad บ้างนะโอเค
คือเริ่มต้นผมจะใช้เป็นมีการวางแผนเรื่องของการทำคอนเทนต์มากกว่าแล้วก็ปล่อยออกไปแต่มันก็จะมี
ครับ อืม
ad บางตัว
อืม
ถ้าคอนเทนต์ของเราอะครับ
อืมอืม
ยังไม่ดีพอ
อืมอืม
คอนเทนต์ของเรายังไม่ touch ลูกค้าพอ
ครับ
ต่อให้ยิง ad อัดไปกี่บาทกี่บาท
ก็ละลายแม่น้ำนะ
10% 20% 50% ละลายแน่นอนครับเคยมาแล้วแต่เราโวกกลับมาเรื่องของ
ครับ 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 อืม
ทำคอนเทนต์
ครับ
จริงๆแล้ว spend ad ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการกระตุก
เปิดการมองเห็นแล้วกันครับ
ในกระป๋องการมองเห็นแหละเหมือนแบบการเติมไฟอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าหัวเชื้อเพลิงของเราอะครับมันยังแข็งแรงไม่พอหรือตัวคอนเทนต์เนี่ยฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ตัวคอนเทนต์ของเรามันยังชัดเจนไม่พอมันยัง touch คนดูไม่พอ
ครับ
อะไรเงี้ยครับให้มองกลับมาตัวคอนเทนต์ก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเอา
ครับ
ad มาใส่ตัวคอนเทนต์ที่เรารู้สึกว่า
ครับ
มันเป็นประโยชน์หรือมัน touch กับคนได้เนี่ยมันจะยิ่งเสริมกันมากๆใส่มา
อืม โอเค
10% มันไปไกลเลยครับหรือบางทีไม่ต้องใส่
โอเค
ad ก็ได้มันก็ยิ่งไปไกลเหมือนกัน
ครับ โอเคแสดงว่าสมมติถ้าเกิดมองเป็น
ครับ
key success อะครับอันนี้จุนมองเนาะ
อืม ครับ
สิ่งที่ทาง คุณบอสทำอะครับคุณบอสเน้นเรื่องออร์แกนิกเป็นหลักแล้วกัน
แรกๆครับ
เป็นหลักแล้วก็เหมือนณปัจจุบันครับมียิง
ออร์แกนิกใช่ครับ
ad เพื่อให้เปิดการมองเห็นนิดหน่อย
ใช่ครับ
ครับส่วนหนึ่งอันนี้ครับจริงๆจุนอยากขอแชร์แล้วกันนะครับคุณบอสคือธุรกิจแบบเหมือนสายแฟชั่นนะครับส่วนมากหรือขายสายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
เขาจะเจอค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
บางทีพุ่งไป 10% แล้วก็13 15 18 อะไรอย่างเงี้ยครับ
13 ยัง ครับ
คราวนี้ตัวจุนเองอะในฐานะนักการตลาดอีกรอบนึงนะอีกรอบนึงก็คือ ตัวจุนเนี่ยจะใช้ Line OA
ครับ
ตัว Line OA อะครับ ไปช่วยทำให้ลูกค้าครับเข้ามาที่แพลตฟอร์ม
อืม
พอเข้ามาเสร็จปุ๊บทำการสื่อสารด้วย good content เหมือนกับทางที่คุณบอสพูดเมื่อกี้ครับ
ครับ ครับ
เพราะคอนเทนต์ที่ดีมีชัยเนาะถูกไหมมีชัยมียอดด้วย
ครับ
เอาคอนเทนต์พวกนั้นครับไปสื่อสารกับลูกค้ากลุ่มเดิม
อืม
ที่เคยซื้ออยู่แล้ว
ครับ
คราวนี้ครับจะกลายเป็นว่าเขาจะจดจำคุณบอสได้ซื้อซ้ำไม่รู้จบเลยครับ
อืม
ครับอันนี้ครับอาจจะทำอยู่ใช่ไหมครับ
มีอยู่ครับมีอยู่แล้วก็เราก็จะมีแบบดึง
ทำอยู่
ลูกค้าจากออนไลน์ทั่วไปนะครับเป็นโซเชียลทั่วไป
ครับ ครับ
ดึงมาเป็นแบบ private channel ของเรา
อืมอืม
แล้วก็ทำการยิง
ครับ
ad หรือว่าแบบ มีสินค้าอะไรดีๆกลุ่มเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้โปรโมชันดีๆก่อน
ครับ ครับ ครับ
ใช่ใช่ครับ
โอเคคุณบอสอะครับอยากจะฝากบอก คนฟังอะครับว่าถ้าเกิดเขาจะมาลงในสนามแฟชั่นเสื้อผ้าผู้ชายที่มีคู่แข่งเยอะขนาดนี้แล้วก็มีคนจีนทำราคาถูกด้วย คุณบอสอะจะแนะนำเขาอะครับ Key Success 3 อันยังไงครับ
ก็ ความชัดเจน
ครับ
ครับความชัดเจนความมุ่งมั่น
ครับ
นะครับคือมุ่งมั่นคือทำซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่ากลัว
ครับ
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 แค่อันนี้เลยผมว่าสำหรับผมนะครับก็คือคีย์3ตัวเนี้ย
ครับ
ค่อนข้างเอาอยู่
โอเคจริงๆ mindset ล้วนล่ะบอกเลยจุนได้ประโยชน์จากสิ่งที่คุยกับคุณบอสมาก
<chuckles> ครับ
บทเรียนที่ จุนได้จากคุณบอสอะจุนรู้สึกว่าคุณบอสอะครับเป็นผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นเป็นเจ้าของแบรนด์ที่มีความมุ่งมั่น
ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ลงมือทำเป็นคนลงมือทำอย่างจริงจังทำเยอะจริงๆครับจนถึงมีวันนี้
ครับ ใช่ครับ
แล้วอันถัดไปอะครับ คุณบอส ไม่เคยยอมแพ้เลย
อาใช่ครับผม
ถึงแม้จะเจออะไรขึ้นมา
ใช่ ครับ
แล้วก็ สิ่งที่สามอะครับที่จูนมองว่าที่จูนได้จากคุณบอสอะจูนว่าคุณบอสอะใส่ใจลูกค้า
ครับ
เนาะเพราะว่าในสิ่งที่คุณบอสทำหรือ detail ต่างๆครับที่ออกมาคือ เป็นสิ่งที่ตัวเองใช้
ครับผม
ตัวเองทำตัวเองใช้ขอบคุณคุณบอสมากเลยนะครับครับขอบคุณครับที่แบบวันนี้ได้มาแชร์บทเรียนให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ ครับยินดีครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ REEZLIVE The Lesson Podcast.